Good afternoon, everyone. How are you today? I'm okay ค่ะ สวัสดีน้องๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูกรวิภาอีกครั้งหนึ่ง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้รายวิชาภาษาต่างประเทศ หรือวิชาภาษาอังกฤษนั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนกันนะคะ ในเรื่อง Breakfast mind mapping นะคะ หรือการวาดหรือเขียนแผนผังนะคะ เกี่ยวกับอาหารเช้า ซึ่งอาหารเช้าวันนี้คุณครูจะนำสาระเนื้อหานะคะ ของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ และประเทศอังกฤษมาเล่าให้น้องนะคะ ได้ฟังและเราก็จะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะค่ะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เกี่ยวกับอาหารเช้าของประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศอังกฤษ เรามาเรียนรู้กันก่อนนะคะว่าอาหารแต่ละมื้อที่เรารับประทานกันเข้าไปนะคะ หลักๆเลยจะมีคำศัพท์เรียกอยู่ มื้อละหนึ่งคำ มีสามมื้อก็จะอยู่ที่สามคำนะคะ คำแรกเลยนะคะ บรรทัดแรกคือคำว่า breakfast breakfast นะคะ B R E A K F A S T อาหารเช้า อาหารเช้าเป็นอาหารที่มีความสำคัญกับเรานะคะ คุณครูขอให้น้องนักเรียนทุกคนก่อนที่จะเข้าเรียนในภาคเช้า ขอให้น้องรับประทานอาหารเช้า หรือ have breakfast กันด้วยนะคะ น้องจะได้เรียนหนังสืออย่างรู้เรื่องและมีความสุขค่ะ ต่อมาบรรทัดที่สองนะคะ lunch lunch L U N C H อาหารกลางวัน อาหารกลางวันก็ถือว่าเป็นอาหารที่มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าอาหารเช้า หากเรารับประทานอาหารครบนะคะ เราก็จะไม่เป็นโรคกระเพาะนะคะ และบรรทัดสุดท้ายหรือคำสุดท้ายนะคะ dinner dinner D I N N E R อาหารเย็น ตัวนี้นะคะ หรือคำนี้ถือเป็นอาหารที่เรารับประทานแล้วจะมีความสุขมาก เพราะได้รับประทานร่วมกับคนในครอบครัว ทั้งสามคำนะคะ เรียนรู้ไปแล้ว วันนี้หลักๆเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ breakfast ค่ะ United States of America ยู เอส เอ นะคะ สหรัฐหรือสหรัฐอเมริกา เป็นชื่อทางการของประเทศประเทศหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ ประกอบด้วย ห้าสิบ รัฐ เมืองหลวงของสหรัฐอเมริกา คือกรุงวอชิงตันดีซี และเมืองที่มีประชากรมากที่สุดคือนิวยอร์กซิตี้ In the U S A, some people like sweet food for breakfast, like waffles and blueberry jam and cream. Another popular start of the day is a muffin with a cup of coffee. สำหรับประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ผู้คนนะคะ ชอบรับประทานอาหารเช้า ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอาหารหวาน ได้แก่ขนมวาฟเฟิล แจมหรือแยมบลูเบอรี่และก็ครีม และนอกเหนือจากนั้นนะคะ บางครั้งบางวันเขาก็จะนิยมรับประทานขนมมัฟฟิน และก็กาแฟเพียงหนึ่งถ้วยค่ะคุณครูได้แยกคำศัพท์อาหารเช้าของประเทศสหรัฐอเมริกาออกเป็นคำคำดังต่อไปนี้ Waffles Waffles W A F F L E S ขนมวาฟเฟิล สอง Blueberry jam Blueberry jam B L U E B E R R Y J A M Jam blueberry คำที่สาม Muffin Muffin M U F F I N ขนมมัฟฟิน คำที่สี่ A cup of coffee A cup of coffee A C U P O F C O F F E E กาแฟหนึ่งถ้วย คำที่ห้า Cream Cream C R E A M Cream United Kingdom ยู เค หรือประเทศอังกฤษ คือสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่ และไอร์แลนด์เหนือที่รู้จักกันทั่วไปว่าเป็นสหราชอาณาจักร ถือเป็นประเทศอธิปไตยในทางตะวันตกเฉียงเหนือยุโรป นอกชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของแผ่นดินใหญ่ยุโรป สหราชอาณาจักรรวมถึงเกาะของสหราชอาณาจักร ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะไอร์แลนด์และหมู่เกาะขนาดเล็กจำนวนมากในประเทศอังกฤษ เมืองหลวงคือกรุงลอนดอน In the U K, people usually have a bowl of cereal and a cup of tea. In the mornings at weekends, they sometimes have a big breakfast with bacon, egg, tomatoes, and toast. สำหรับประเทศอังกฤษ ผู้คนโดยปกติในตอนเช้าจะรับประทานธัญพืชหรือธัญญาหารหนึ่งถ้วย และชาหนึ่งถ้วย ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ในบางครั้งพวกเขาก็จะมีอาหารเช้าที่ประกอบไปด้วยเบคอน ไข่ มะเขือเทศ และขนมปังปิ้ง ค่ะ เมื่อดึงคำศัพท์อาหารเช้าของประเทศอังกฤษออกมา ก็จะได้ดังภาพแผนผังดังต่อไปนี้ คำที่หนึ่ง tomatoes tomatoes T O M A T O E S มะเขือเทศ คำที่สอง A cup of tea A cup of tea A C U P O F T E A ชาหนึ่งถ้วย คำที่สาม toast toast T O A S T ขนมปังปิ้ง หรือขนมปังทาเนย คำที่สี่ eggs eggs E double G S ไข่ไก่ คำที่ห้า A bowl of cereal A bowl of cereal A B O W L O F C E R E A L ธัญพืชธัญญาหารหนึ่งถ้วย คำที่หก bacon bacon B A C O N เบคอน สำหรับงานที่มอบหมายวันนี้นะคะ ให้น้องๆทุกคน make breakfast mind mapping by yourself in the A four paper ให้น้องนะคะ วาดรูป mind mapping นะคะ เกี่ยวกับอาหารเช้าของประเทศสหรัฐอเมริกา และประเทศอังกฤษให้คุณครู ดังภาพที่คุณครูขึ้นให้นะคะ น้องๆตรงกลางคือคำว่า breakfast แยกออกมาฝั่งซ้ายคือ the British หรือ ยู เค ประเทศอังกฤษ ด้านขวา American นะคะ ยู เอส เอ หรือประเทศสหรัฐอเมริกา ให้น้องนำเฉพาะคำศัพท์นะคะ ลงไปเขียนใน Mind Mapping และตกแต่งให้สวยงาม แค่นี้นะคะ ก็ถือว่า เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะส่งคุณครูได้ คุณครูหวังว่าน้องๆนักเรียนนะคะ จะทำงานชิ้นนี้ออกมาได้สวยงามและน่าอ่านน่าดู คุณครูหวังว่าเช่นนั้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Goodbye, see you next week.